ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก สิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสองแปดสิบสามแปดสิบสี่แปดสิบห้าแปดสิบหกแปดสิบเจ็ดแปดสิบแปดแปดสิบเก้าเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองเก้าสิบสามเก้าสิบสี่เก้าสิบห้า
อาแอดอ่ะน้องน้องยาอาอาของเอกออฟไม่กินแม่ที่บ้านนะแม่กินยาโปรอาแอดยาโปรไม่กินไม่ได้เลย ไม่กินไม่ได้เลยเขาบอกวีนแตกเลย ก็พี่กับพี่หงุดหงิดพี่ขาวีนอยู่แล้วรายนั้นอะ เป็นอีกเท่าตัว
เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดเก้าสิบเก้าหนึ่งร้อย
พี่พี่เอ๋ตอนนั้นหนูเคยไปโรงพยาบาล โรงพยาบาลไอ้ประสาทพญาไทอ่ะ
หนึ่ง สอง
แล้วหนูไปหาหมอหนูปวดหัวก็ให้ยาตัว่นี้มากินเชื่อไหมว่าพี่จะเป็นอะไร
สาม สี ห้า